ทำไมมันต้องมีกล้วยอยู่บนส้วมด้วยอ่ะ ใครรู้บอกน้ำฝนหน่อยดิ อี ไม่นะ <laughs> นั่งทำไมเนี่ย มาค่ะทุกคน วันนี้น้ำฝนจะไปบุกตึกยักษ์แบบจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำฝนไปหา warehouse key มาแล้วเนาะ วางอยู่บนโต๊ะนี้เลย แล้วก็น้ำฝนได้เตรียมกระสุนมันฝรั่งเพิ่มมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เตรียมเบอร์เกอร์ไว้ด้วย หวังว่าน้ำฝนจะรอดมาจากตึกนั้นได้นะ ไม่รู้ว่าข้างในตึกจะมีหุ่นยนต์แปลกๆอีกไหม แต่น้ำฝนว่าอาจจะมีแน่ๆเลยอะ โชคดีนะนุช อย่าลืมเอาอะไรอร่อยๆมาฝากเราด้วย ได้เลย เดี๋ยวน้ำฝนเอาของมาฝากเชฟเอียนด้วยนะคะ ไปละค่ะ ว้า เดี๋ยว น้ำฝนเป็นไรอ่ะ <laughs> เออ นุชเป็นอะไรไหม <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วฝนตกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ น้องสตรอเบอรี่ <laughs> นุช นุชเกาะเราดีๆ เราเร็วมาก โอเค เมื่อกี้น้ำฝนแบบกิ้งตกลงมาบนเตียงพอดีนะคะ ดีได้ที่มีเตียงอยู่ข้างหลังไม่งั้นหลังหักแน่เลยอะ <laughs> อะไรอ่ะ งงมากเมื่อกี้ ไปค่ะ ใกล้ถึงแล้ว นี่ถึงแล้ว น้องสตรอเบอรี่ น้องรอตรงนี้เหมือนเดิมนะ แต่เราอยากไปด้วยนี่นานุช น้ำฝนว่าลิฟต์มันคงจะเล็กไปสำหรับน้องอะดิ รอตรงนี้แหละ ก็ได้ก็ได้ รีบมาแล้วกัน พอเป็นตอนกลางคืนแล้วดูน่ากลัวกว่าตอนกลางวันดีอะ ยิงถึงไหมอะ ลองเนาะ อุ้ย ยิงถึงด้วย <laughs> ยิงไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค น่าจะเคลียร์ละ อุ้ยตื่นเต้นน่ะ ใส่เลยค่ะ ใส่แล้ว แล้วไงต่อ อ๋อ กดปุ่มเหรอ เฮ้ย รีบลงมาแล้วทุกคน เตรียมปืนไว้ก่อนเลย <laughs> น้ำฝนยืนห่างๆดีกว่า เผื่อมันมีหุ่นยนต์ออกมา อ๋อ ลิฟต์อยู่ชั้นบนสุดเลยปะเนี่ย อ้าว อย่าลกดิ <laughs> โอเค เห็นไหม ลิฟต์นี้น้องสตรอเบอรี่น่าจะเข้าไม่ได้นะคะเนี่ย โอเค ไปกันเลยค่ะ อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ห้ามเป็ด คืออะไร ห้ามเป็ดเข้าเหรอ หรืออะไร <laughs> ทำไมมีรูปเป็ดแล้วก็เดี๋ยว อันเนี้ยพอเข้าใจแล้วว่าแบบห้ามถ่ายรูป ห้ามเอาน้ำเข้ามาใช่ปะ แต่ห้ามเป็ดนี่คืออะไร งง <laughs> ไม่เข้าใจ ออกทางไหน นี่เหรอ เฮ้ย ลงได้ไหม <laughs> โอ้โห ดูสิดิ น่ากลัว ว้า โอ้โห อีน้ำมะเขือเทศ ไปไหนก่อนดี ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายดี เก็บไม่ได้แฮะ อืม เก็บอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้เก็บ อ่าอันนี้ก็เก็บไม่ได้ เอ๊ะ เก็บอะไรไม่ได้เลย เราจะให้เข้ามาทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่มีอะไรเนาะ ดูดีๆ เอออะไรเนี่ย แม่นะ เฮ้ย หมดยัง ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห ไปทางไหนก่อนเดี๋ยว หลบมุม คือเก็บอะไรไม่ได้เลย อย่าบอกนะว่ามันเป็นที่ไว้ฟาร์มมอนเฉยๆอ่ะ มันควรจะมีของให้น้ำฝนด้วยเด้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ว้า เดี๋ยว นี่น้ำฝนเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย ไม่นะ ไม่มีของจริงแฮะ ไม่มัน drop อันนี้ด้วยเหรอ อุ้ยคือดีอะนึกว่าจะ drop แต่แบตเตอรี่อะไรแบบนี้ น้ำฝนว่ามันเอาไว้ฟาร์มมอนเฉยๆแน่เลย เอาไว้ฟาร์มของ เฮ้ยถุงปุ๋ย แต่ที่บ้านมีเยอะแล้วอะแต่เก็บไปก่อนก็ได้เนาะ อุ้ยนั่นเอ้ยนั่นกล่องเหรอ <laughs> ถือปืนแล้วเก็บไม่ได้ด้วยประเด็น อืม ถ้ามีถุงปุ๋ยแบบนี้นี่หรือว่าบรอกโคลี่จะหาจากที่นี่ปะ ใช่ไหม เป็นไปได้นะ ได้ยินเสียงหุ่นยนต์อะ แต่ไม่เห็นตัว อุ้ยเสียงใกล้มาก อยู่ข้างล่างเหรอ เหมือนว่าน้ำฝนต้องลงไปข้างล่างเนี่ย ไปค่ะ ลงไปข้างล่างกัน โหถ้าเราทำบันไดแบบนี้ได้ก็ดีเนาะ วิ อ๋อไม่ใช่ เสียงอยู่ทางขวา อืม จะทำให้เดินมาทำไมเนี่ยถ้าไม่มีอะไรให้อ่ะ โอ้ เกือบตก <laughs> ไม่นะ ลกไปหมดแล้ว อ้าว อ๋อ อุ้ยเสื้อใหม่ อุ้ย อันนี้ อันนี้ดีนี่คุ้มนี่เก็บได้ปะ เก็บไม่ได้เลย เก็บอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อืม ตีไม่ได้ ว่าแหละ อุ้ย ตีกล่องได้ด้วยเหรอ ไม่ไม่เอาอ่ะ ตีไปก็คงไม่ได้ของมั้งเนี่ย เสียงมาจากตรงนี้ ตีเหรอ อุ้ยต้องตีมั้ง เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห โดนสองทีตายคิดว่าไง เฮ้ย อ้า น้ำฝน น้ำฝนตายไม่นะ <laughs> เมื่อกี้น้ำฝน จะเปลี่ยนเป็นปืนแต่ว่าไปโดนไอเนี่ย คอมโพเนนต์ โอ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ยเนี้ย โน้ตเป็นไงอะ <laughs> มันโหดอะน้ำฝนไม่รู้ว่าน้ำฝนจะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวน้ำฝนวิ่งไปเก็บของนะคะ ต้องรอบคอบกว่านี้แล้วอะ โอ้โห ใครจะไปสู้ได้เนี่ย โอเค รอบนี้นะคะ น้ำฝนจะไม่ประมาทแล้ว มาเลย น้ำฝนจะยิงตุยไปหมดเลย อุ้ย เยอะ อ้าว โธ่เราไม่มีที่แอบอะ <laughs> น้ำฝนจะไปแอบตรงไหนอะ แล้วมันอยู่สามตัว น้ำฝนจะยิงสู้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ไม่นะ นุชเราจะต้องเห็นหน้านุชอีกกี่รอบเนี่ย น่าจะหลายรอบเลยแหละ โอเค ไม่ยอมหรอกนะ เฮ้ย เฮ้ย มันยิงกล่องให้เราด้วยอะ ขอบคุณนะนอน เดี๋ยว จากไหนอะ อ๋อ เห็นละ ตัว อ๋อ เสียงเหมือนมาเยอะ เฮ้ย อ้าว ไม่นะ <laughs> เหลือจะเชื่อ สวัสดีนุช เออน้องสตรอเบอรี่ น้ำฝนว่าน้ำฝน ไม่น่าไหวอ่ะ <laughs> ทำไงดีนอน อ่าน้ำฝนไม่เหมาะกับเกมแนวนี้อ่ะน้ำฝนไม่รู้ว่าโดนยิงจากไหน แต่ว่าเพื่อคนดูนะคะน้ำฝนจะทำภารกิจให้สำเร็จให้ได้เลย <laughs> อ่า เศร้า ไปค่ะ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามมั้ง ไม่ก็สี่ ไม่ยอมแพ้หรอกนะ เกมนี้มันไม่มีใส่ชุดเกราะอะไรแบบนี้หรอ โดนตีสองทีตายมันยากอ่ะ ยากเกิน นี่แบบแค่ชั้นแรกนะฝนยังตายขนาดเนี้ย แล้วแบบมันมีประมาณสี่ชั้นอะ น้ำฝนจะขึ้นไปถึงชั้นที่สี่ไหมอะเนี่ย รอดไหมเนี่ย เกือบตาย โอ้โห ดูดิ เหลือจะเชื่อจริงๆ ยิงแรงไปไหมเนี่ย เทคออ เออ ทำไมน้ำฝนไม่เทคออ ไล่เก็บทีละอันตลอดเลย อุ๊ย เดี๋ยว อี ใครจะใช้ไม่ใช้หรอก เก็บได้ปะวะ เก็บไม่ได้แต่ใช้ได้ ใครจะนั่งลงอ่ะ <laughs> เหลือขนาดนี้ โอเพน เฮ้ย เชี่ย น้ำฝนก็นึกว่าจะมีตัวอะไร หืม ขนาดกล้วยยังเก็บไม่ได้ <laughs> ให้เข้ามาทำไมก่อนคะเนี่ย ไม่เห็นมีของให้เลย อุ้ยนี่ห้องน้ำชายเหรอ น้ำฝนต้องเข้าห้องน้ำหญิงดิ นั่นไง ว่าแล้วเสียงอย่างใกล้อ่ะ เอออะไรอ่ะ อยู่นี่นี่เอง ใช้ปืนยิง <laughs> ทำไมมันต้องมีกล้วยอยู่บนส้วมด้วยอ่ะ ใครรู้บอกน้ำฝนหน่อยดิ อี ไม่นะ <laughs> นั่งทำไมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่านั่งแล้วมันจะได้อะไรไหมอ่ะ ก็เลยลองนั่งดู แต่บอกเลยนะว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงๆนี่ <laughs> น้ำฝนไม่มีทางนั่งเด็ดขาด แล้วทำไมต้องมีกล้วยอยู่ข้างบนส้วมด้วยวะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย อ่า ไม่เห็นมีอะไรให้เก็บเลยอ่ะ ไปค่ะ ไปที่อื่น ต้องมองให้ดีๆแล้วอะ อุ้ย ไม่มีอะไร ตัวเลด อ๋อ ไหนอะ ของไม่เห็นมีของให้น้ำฝนเลย โอ้โห บันไดสูงมาก ไปค่ะ อุ้ยทางอย่างคุ้นอะ โอ้โห น้ำฝนเคยมาแล้วดิ เนี่ย มีของที่ไม่ได้เก็บด้วย หลงทางแล้วยังจะต้องมาระแวงหุ่นยนต์อีกเหรอเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้มันแบบว่าโรงงานแพ็คของ กล้วยอีกละ กล้วยที่น้ำฝนเก็บไม่ได้นะคะ น้ำฝนว่าบรอกโคลี่ไม่ได้หาจากนี่แล้วมั้งเนี่ย ดูดิ มันมีแต่ส้มกล้วย เนี่ย กล้วยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะเชื่อ ขโมยไฟนี่ก็ไม่ได้ <laughs> ห้องนี้ห้องเดิม นี่ก็บีทรูท เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังจะโดนอีก <laughs> ไม่นะ มีเตียงด้วย <laughs> หุ่นยนต์หายไปไหนหมด แต่ก็ดีแล้วแหละ อย่าจัมป์สแกร์นะ โอ้ย มันจะหลงทางแล้วเนี่ย ไปยังไงต่อเนี่ย ทางเดิมแน่เลย เพราะว่ามันมีของ มีของดรอป แปลว่าน้ำฝนเคยมาแล้ว อ๋อ นี่ไงทางเดิมจริงด้วย จำได้ตรงนี้ที่น้ำฝนตายดิ จะมีแต่ถุงปุ๋ยเหรอ อุ๊ย นี่อะไรอ่ะ เอาเก็บไม่ได้ ถ้าไปกดที่ลิฟต์อีกรอบนี่ มันจะลงให้เราเหรอ หรือว่ามันจะขึ้นไปชั้นถัดไปอะ ไม่รู้เลย ลองกลับไปที่ลิฟต์ดีกว่า น้ำฝนว่าน้ำฝนเดินทั่วแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีหุ่นยนต์แล้วอะ คำถามก็คือ อุ๊ย ลิฟต์อยู่ไหน อุ๊ย แม่ตอนนี้น้ำฝนยังหาลิฟต์ไม่เจอเลยอะ ไม่นะ อุ๊ย นี่ไง ขอดูห้องนี้แป๊บ นี่เอาไว้กดอะไรอ่ะ นี่แน่ อุ๊ย ขึ้นได้อีกนี่ เอาไม่ได้ขึ้นลง เดี๋ยว ทำไมมันเป็นลูกศรขึ้นนะแต่มันลงอ่ะ <laughs> งงเลยอันนี้ โอ้ยน้ำฝนงงมากเลย คือตึกนี้เอาไว้ฟาร์มหุ่นยนต์เหรอ งั้นน้ำฝนว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ฟาร์มหุ่นยนต์กับฟาร์มปุ๋ย งงเลย น้องสตรอเบอรี่ นุชเราอยู่นี่ นุชกลับมาแล้ว ใช่ น้ำฝนกลับมาแล้ว น้ำฝนงงมากเลยอะน้อน กลับดีกว่า นึกว่าจะมีอะไรสนุกสนุกกว่านี้ คือ มันเป็นแบบว่าข้างบนตึกมันไม่มีอะไรเลยนอกจากถุงปุ๋ยแล้วก็ หุ่นยนต์ที่มันยิงไกลนะคะ แค่นั้นเองอะ คือน้ำฝนอะคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ซะอีก แบบว่าบนตึกนะคะ จะมีแบบ อุ๊ยลืม บนตึกจะมีแบบมอน ที่เป็นบอสอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ มีของ พวกของที่น้ำฝนเคยเห็นในครีเอทีฟอะจะเก็บได้อะไรประมาณเนี้ย แบบพวกไฟใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ แต่แบบในตึกนั้นนะคะ ก็คือเก็บอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง นอกจากถุงปุ๋ย คือเกมนี้มันไม่มีบอสใช่ปะ น้ำฝนคิดว่ามันจะมีนะคะ แล้วแบบมันจะอยู่บนตึกอันนั้นอะ อุ้ย ตายปะนะ ตายเลย <laughs> ดับของเลย ขี้เกียจไปเก็บแล้วอะ แล้วแบบนี้น้ำฝนจะไปหาเมล็ดบรอกโคลีจากที่ไหนเนี่ย ยิ่งคิดก็ยิ่งงง ไปถามคุณลุงดีไหมเนี่ย อุ้ย ชนคู่ อุ้ย น้ำฝนช่วยน้องวัวดีกว่า ทำไมน้ำฝนยิงไม่โดน เดี๋ยว ไม่นะนอน อุ้ย นอนตกน้ำเลย อ๋อไม่เห็นนะ ตายสักที โอ้น้องวิ่งไปเลย โอเค ไปค่ะ กลับ อ๋อ น้องคือน้องงัวที่อยู่หน้าบ้านเราปะเนี่ย น้องหายไปแล้วอะ เดี๋ยว ทำไมน้ำฝนยิงไม่โดน น้ำฝนไม่เข้าใจเลย เหลือจะเชื่อ โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ น้ำฝนขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ น้ำฝนเหนื่อยมากเลย แล้วก็แบบ รู้สึกผิดหวังนิดนึงที่แบบบนตึกนั้นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นอกจากหุ่นยนต์ยิงไกลกับถุงปุ๋ยอะค่ะ แล้วน้ำฝนก็ไม่รู้ว่าน้ำฝนจะต้องหาบรอกโคลีจากที่ไหนด้วยนะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้ำฝนจะไปถามคุณลุงบนภูเขานะคะ ว่าเราจะหาบรอกโคลีได้จากที่ไหนดี แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่แค่ดีแต่ว่าเป็นวันที่โคตรดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าพลาดนะ บ๊ายบายค่ะ น้ำฝนขอตัวไปนอนก่อนแล้ว ง่วงมากเลย บ๊ายบาย